โอเคสวัสดีกันด้วยผมบีจะมาเล่น CallofdutyMobile ในคลิปที่ ยี่สิบ แล้ว ซึ่งโอ้โหหายไปนานมากเลยนะ อ่า ผมก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเค ตอนนี้นะ ตีสองนะโอ้ยเนี่ยครับโหวันพุธเลยนะอ่า คลิปนี้ถามว่าได้ลงตอนไหนก็น่าจะได้ลงตอนเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองไม่ก็บ่ายสามก็ว่ากันไปเลยนะอ่าฮะโอเคเฮ้ย กลับมาแล้วนะ รู้สึกว่า Battle Pass ก็จะรีซีซั่นนะนี่นะ ก็รีเป็นนี่เลยนะ ซีซั่นสามนะโอ้โห นี่ผมผ่านไปนานมากเลยนะ ก็ซีซั่นสองผ่านไปแล้ว โอ้โหก็มาซีซั่นสามซะเลยนะโอ้โห นี่นะผมก็ยังเวลสามอยู่เลยนะโอ้โหจะได้ปืนฟาโรเซเวเต็ดแล้วอ่าฮะโอเค แล้วก็โอ้ยเวลห้าเวลหกเวลเจ็ดเวลแปดอืมของรางวัลก็ว่ากันไป แต่สำหรับผมเหรออ่าสายฟรีครับ <laughs> โอเคครับผมอ่าโอเคไป ก็มันก็ re-rank มาใหม่นะครับนี่โอ้โห ซีซั่นหนึ่งนะครับอ่า Battle Royale ก็ยังอยู่ Elite สองอยู่เลยนะโอ้โหได้กลับมาเล่นทั้งทีนะอ่าฮะซึ่งวันนี้เราก็จะไปเล่นโหมด Multiplayer กันเลยนะอ่ะไป Multiplayer แบบไหนอะเหรอ นี่เลยนะ Arcade นี่เลยครับ OASIS ยี่สิบสี่ทับเจ็ดนะครับอ่าฮะก็การต่อสู้ที่ดุเดือดมาพร้อมกับ OASIS อ่าแบบใหม่นะครับผมไปลุยกันเลยยืนยันฟึบแล้วก็จะเล่นด้วยปืนนี้นะครับ นี่ เค เอ็น สี่สิบสี่ นะครับอ่า ซึ่งนี้ก็ login ฟรีมานะอ่าฮะตั้งนานแล้วนะ อันนี้ก็แบบทำเอ่อภารกิจรายวันซีซั่นนะก็จะได้ skin นี้ไปเลยนะโอ้โห Golden Talon เลยไหมล่ะอ่าฮะก็กดยืนยันครับนี่ผมก็ ใส่พวกกล้องเล็งพันท้ายลำป้องลำกล้องปืนปากกระบอกแล้วก็เลเซอร์นะครับนี่ครับก็ดูเลยนะครับอ่าก็มีชื่อส่วนประกอบบอกนะครับอ่าฮะแล้วก็ปรับแต่งเพิ่มเติมนี่ครับชามนะครับก็จะใช้เนียบเซลตี้โอ้โหได้มาอันม่วงเลยนะครับนี่ชามสีม่วงเลยนะอันแรกของผมเลยในชีวิตของผมเลยก็ที่เล็งก็ใช้นี่ครับ อ่านี่ครับซันสปอร์ตนะครับโอเคแล้วก็ ห้าสิบเนี่ยปืน Desert Eagle ยังใช้เหมือนเดิมนะครับอ่าที่เปลี่ยนไปคือนี่ครับ Battle Harness นะครับอ่าฮะ ด้วยวิธีการอันสุดยอดในการลุดไปยังแนวหน้า เพื่อปกป้องทีมของเขาผู้คนจึงขนานนามเขาว่าผู้ก้านสมรภูมิอ่าผมก็ใช้ตัวนี้นะผมอ่าก็ส่วน perk เลยพวกนี้ไม่ดูแล้วเนาะเพราะว่าใช้พวกนี้บ่อยมากเลยนะ ก็ระเบิดกับ ระเบิดแฟลชก็ไม่เอานะครับนี่ครับ Operation Q ก็ใช้ War Machine อีกเช่นเคย ไปครับโอ้โหพูดมามากแล้วก็เริ่มเกมกันได้เลยนะอ่ะ เนี่ยโอเอซิสด่านใหม่ของเราเราจะมาเล่นด่านนี้นะครับด่านใหม่แผนที่ใหม่ OASIS ก็รอนะครับเวลานะครับนี่แปดนะครับ แล้วก็หาเจอแล้วโอ้โหขนาดตีสองแล้วเนี่ย อ่า Frontline นะโอ้โห อย่าได้แบบ team deathmatch นะ Frontline ก็คือมันอาจจะอมตะเกิดมาก็อมตะนิดนึงนะแล้วก็แบบ กลับสู่สภาพปกตินะครับก็ยิงได้โอ้ชิดนับนี่ครับอ่าประมาณนี้นะครับโอเคผมใช้เซตหนึ่งนี่นะตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ โอเคแล้วก็ทำการลุยเลยนะ อ่าซึ่งแผนที่ใหม่ของเรานี่หูยเป็นตึกสีเหลืองแล้วพวกนี้นะแล้วก็ท้องฟ้าสวยงามเลยแล้วก็ สถานที่เที่ยวตรงนู้นโอ้ยดีเลยนะสวยงามเป็นแบบพวกวังอะไรพวกนี้นะอ่าอืม ก็มีต้นไม้อะไรด้วยนะ อ่ามีเก้าอี้ให้นั่งด้วย อืม เพียบไปหมดเลยมีทางเดินเป็นทางเดินที่กว้างมากเลยครับนี่อะไรล่ะฮ่าฮ่าฮ่านี่ห้องตรงนี้ก็อืมก็มีเฟอร์นิเจอร์เลยเนาะแต่มีแบบ นั่นไงแบบ กล่องนะกล่องโอเค ตรงนี้ก็เช่นกันอืม อืมแล้วก็นี่ครับมาแล้ว เอ้ยเก็บสองไปสิฮ่าฮ่าฮ่าเป็นลานกว้างเลยนะตรงนี้นะโอ้โหลานปะทะยิงกันเลยเออ เอ้ยโอเค reloading ครับอ่าฮะ อ่าตรงนี้ก็ เป็นประตูผ่านไปว่างแต่มันมีบันไดสองอันปิดไว้ไม่ให้เราไปครับ อ่ะก็เอ้ยเอ้ยอะไรล่ะฮ่าฮ่าฮ่านี่ก็จะเป็นฐานเกิดของศัตรูเขานะครับ ว่างไงนี่โดนไปดี อืม ห้องนี้ก็เข้ามาได้อ่ะ ก็ประมาณนี้กันสำหรับเป็นที่นี้นะ อ่า มีสถานที่อะไรละเอ้ย เออก็มีรูปปั้นสิงโตนะโอ้โหทองอลามนะถึงสองตัวด้วยกันเลยนะ อ่ะ ก็ทางยาวน่าเล่นนะน่ายิงนี่โดนไปดี <laughs> เป็นเล่นตรงนู้นดีกว่านะ โหฐานเกิดของศัตรู คือแผนที่นี้ก็ดีนะแบบ เราดักยิงตรงนี้ได้เลยเรียงกันเรียงกันเล่นได้ที่ดีเลยแต่ว่าถ้าศัตรูมันอ้อมมาตรงนี้เราก็เล่นยากนิดนึง โอ้เอ้ย เกือบเกือบเกือบ โอเค ฟึบอืม เนี่ยครับ อุ้ยหมดแล้วอ่ะ ได้ไง อืมมีครับ operator คิว operator นี่ครับมาแล้วอ่า war machine เรา เออฟึบอืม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 นี่ครับสองตัวเออ อ่า โอเคว่างไหนโอ้หลังเข้าเอ้ย น้อยโหสิบห้าตัวนะ ทำไม่ตายนะโห ได้ใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไปแล้ว น้อยอีกห้าคิวเองไม่น่าตายน้อยไม่เป็นไร <laughs> เล่นให้ดูเล่นให้ดู อ้าวโห โหเขา เล่น Predator missile แล้ว แต่ไม่โดนสิ โอเค โอเค มา ว่าไง สามสิบหกต่อสิบแปดแล้วครับ อืม มีอะไรต้องกังวลแล้วครับ แค่ตาเดียวพอ <laughs> นี่ วางป้อมปืนแล้วนี่ sentry gun ยิงยิง นี่ยิงเรียงกัน เออหูสามตัวนะครับ เป็นไงล่ะ ปืน เค เอ็น สี่สิบสี่ ของผมเรียกว่าสุดยอดไปเลยนะ ก็ยิงฟุบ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 อืม หนึบนับอร่อยนับ อืม ยิงมันเลยปืนนี้ อะไรล่ะ อืม สองตัวนับ อ่ะ โอเค โอเค ป้อมปืนเราเก็บเป็นคิวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ victory นะครับ ห้าสิบต่อยี่สิบเอ็ดนะครับ แค่ตาเดียวพอนะผม อ่า โอเค นี่ครับ sentry gun ของเรานะครับ อ่ะ ทำไงครับ ศัตรูเดินมาเรายิงนะ ฟึบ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 เป็นไงครับ โอ้โห ศัตรูร่วงไปเลยด้วย โอเค ผมก็ เอ็ม วี พี นะครับ อ่ะ เป็นยังไงล่ะ ก็เพลงมานะอ่ะเต้น เพิ่มเสียง <laughs> โอ้เมื่อกี้เรียกได้ว่าสองคนน่ะ ที่สามกับที่สองโอ้มีซามูไรฟันแต่เราไม่มีนะโอเคนี่ครับ ปืนสามสิบห้านะครับ โอ้โหดีเลยนะครับ เวล up เลยนะครับ โอเคก็ แล้วก็ใกล้จะเวลร้อยสามสิบสองแล้วนะครับ เอ เค สิบเจ็ด ก็เวลยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิม เค เอ็น สี่สิบสี่ ก็สามสิบห้าแล้วเรียบร้อย ส่วนปืน Desert Eagle หรือ ห้าสิบ จี เอส ก็ยี่สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับ ไป ต่อไป อ่า นี่ครับก็ได้เลยปืนก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ อ่าฮะ เครดิตเราเราได้มาสองร้อยนะผม อ่าฮะ แล้วก็ ปืนบาซูก้าแบบ เล็งอัตโนมัตินะครับ โอเค กดต่อไปนะครับนี่ครับ เวลสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ปืนฟาโลของฟ้ามาใช้แล้วนี่โอ้โห ดีไปเลยนะครับ อ่า ไม่เติมอยู่แล้ว <laughs> ใส่ฟรีนะครับ อ่า ผมก็เล่นดีสัมพันธ์ไป ยี่สิบสอง คิวจะประมาณนี้นะครับผม อ่าฮะ ก็สำหรับแผนที่ Oasis ยี่สิบสี่ทับเจ็ดนะครับ Oasis ยี่สิบสี่ทับเจ็ดนะครับ อ่าฮะ โอเคก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอเค เพื่อนๆทุกคนก็สามารถลองไปเล่นแผนที่นี้กันได้เลยนะครับผม รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ โอเคก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ โอเคก็ไปแล้วนะผม ก็ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปตอนนี้ไปแล้วเลยครับ เย้